สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง อาบัง So Z นะครับ วันนี้ก็มาเจอผมอีกแล้วในเกม Roblox Map Creatures of Sonaria นะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Buff Eulopii นะครับเพื่อนๆเจ้าตัว Buff Eulopii ก็จะวิวัฒนาการมาจาก Eulopii เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย Eulopii ไหนๆนะฮะตัวเนี้ย ผมเคยมีแล้วนะครับเพื่อนๆในรหัสเก่านะ อันนี้รหัสใหม่ผมนะรหัสเก่าผมก็เคยมีแล้วแต่ตอนนี้ผมไม่มีแล้ว อันนี้ผมก็ได้ Buff Eulopii มานั่นเองนะครับเจ้าตัว Buff Eulopii ก็จะมีเลือดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย damage สามร้อย speed ในการเดิน ยี่สิบเจ็ด speed ในการวิ่ง หกสิบสอง น้ำหนัก เจ็ดพันห้าร้อย การเจริญเติบโต สี่สิบเก้า นาทีนะครับเพื่อนๆอยู่ tier สี่นั่นเอง เจ้า Buff เจ้า Buff Eulopii ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าโคตรเท่ เลยนะครับเพื่อนๆดูเหมือน ผมรู้สึกเหมือนว่า Buff Eulopii หรือเหมือนใจเกเรไหมครับ หรือว่าผมดูแบบว่าคิดไปเองอะครับเพื่อนๆหรือว่าผมคิดว่ามันดูใจเกเรเหมือนกับบักพี่โตเลยนะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าผมไม่ได้คิดไปเองหรอกว่ามันเหมือนจริงๆ ใจเกเรกว่าคนนี้นะครับเพื่อนๆผมชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆในการโชว์กล้ามของมันนะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่าหน้าต่างมันก็สวยอยู่แล้วนะผมคิดว่ามันก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันสวยอยู่แล้วคงไม่ต้องเปลี่ยนอะไรหรอกนะ แต่นั่นนะครับผมเห็นมีคนอ่ะใส่กางเกงเป็นกางเกงนักมวยมาไล่ต่อย แล้วก็ที่มือเป็นสีแดงๆเหมือนนวมอะครับเพื่อนๆแล้วก็แต่งชุดเป็นนักมวยใส่กางเกง แล้วก็นี้ก็จะเป็นผ้าพันขานะครับเพื่อเป็นสีขาวๆมันไล่ต่อยคนอื่นผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาทำยังไงแต่ผมทำไม่ได้นะเนี่ยเห็นไหมของผมมันเคลือบทั้งตัวเลย มาดูเพศเมียนะครับเพื่อนๆเพศเมียก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนว่าดอกไม้มันก็เยอะเกินไปนะมาดูเพศผู้กันเพศผู้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับดอกไม้ข้างหลังก็จะน้อยลงแล้วก็จะมีดอกไม้ตรงที่รักแร้นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวผมคิดว่าผมเอาเจ้าตัวผู้ดีกว่าเพราะผมรู้สึกเหมือนว่า มันดูไม่เกะกะครับเพื่อนๆดูอะตัวเมียดอกไม้มันดูเยอะเกินไปครับเพื่อนๆแต่ตัวผู้มันดูนะดอกไม้มันน้อยลงมันก็ มันดูไม่เกะกะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมจะเลือกเป็นตัวผู้ก็แล้วกัน ตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาแล้วนะครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้ผมก็เข้าเกมมาแล้วนะ Buff Eulopii ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ มาดูเสียงร้องที่หนึ่งกัน ก็ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเหมือนเคนริวเลยนะเสียงร้องของเขานะครับเสียงร้องที่หนึ่งครับเหมือน เสียงร้องเคนริวในตอนที่เขาขู่เลยนะครับเพื่อน ใช่เหมือนเสียงขู่ของเคนริวเลย มาดูเสียงร้องที่สองนะครับเป็นเสียงร้องเป็นมิตรนะครับเพื่อนๆ เสียงร้องที่สามเป็นการขู่นะ เสียงร้องที่สี่ เสียงร้องทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ลืมบอกไปนะว่าเจ้าตัวนี้สามารถ กินพืชได้ด้วยนะเจ้า Buff Eulopii สามารถกินพืชได้ เดี๋ยวขอไปโชว์ท่าในตอนที่สว่างอ่ะมันมืดเกิน ตอนนี้ผมก็มาตรงที่สว่างแล้วนะครับ ดูท่าทางของมันเลย กดนั่ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ดูน่ารักตามือตามีไปอีกแบบนะดูขาตัวยาวแต่ขาสั้นมีด้วยครับเพื่อนๆมาดูการมาดูท่านอนเลยนะครับเพื่อนๆอืมก็จะเป็นหน้าตาแบบประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขอออกไปที่สว่างแป๊บหนึ่ง สว่างพอดีเลยผมเข้าเกมสว่างปุ๊บเดินเข้านะปั๊บแป๊บเดียวเองสว่างนะ มาดูท่ากลัวของเขานะครับเพื่อนเนี่ย ตัวสั่นด้วยครับเพื่อนสั่นป่ะเนี่ยตอนแรกผมเห็นมันสั่นนะ <laughs> ท่าเกลือ ก็จะแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นประมาณนี้ มาดูท่าขู่ของเขานะครับอันนี้คือท่าที่ลุ้นที่สุดเลยนะครับเพื่อนหนึ่งสองสาม <laughs> ท่าโชว์ซิกแพคนะครับเหมือนพี่โตเลย <laughs> ดูว่าครับเพื่อนเหมือนพี่โตเลยนั่นเอง <laughs> ท่าเหมือนพี่โตเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็ต้องไปหาพืชนะครับเพื่อน หาพืช เพราะผมหิวมากเลยด้วยแล้วด้วยแล้วด้วย หาที่ตั้งหลักถิ่นฐานก่อน ที่ตั้งหลักถิ่นฐาน วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน อันนี้ผมก็ต้องไปหาอาหารก่อนเลยนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่ทะเลทรายจะเป็นจุดรวมศูนย์กลางนะครับผมคิดว่ามันอาจจะมีอาหารนะครับเพื่อนๆไม่ตรงนั้นก็ตรงนี้แล้วตรงนี้อีกมีอีกสามที่นะครับเพื่อนๆที่จะจุดดบพืชนะครับ อันนี้ผมก็ต้องวิ่งไปหาอาหารก่อน หิวมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ต้องวิ่งหาอาหารต่อไปดิ้นรน ตอนนี้หมอกลงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัดไปตอนร่างสองเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะหมอกลงอาจจะหาอาหารยากนิดนึง อาจจะใช้เวลาสักหน่อย ขอตัดไปตอนร่างสองเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ร่างสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ร่างสองก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถือว่าโคตรเท่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ไงร่างสอง ร่างสองก็จะ มีไอ้นี่ครับเพื่อนๆเหมือนว่าอะไรนะไอ้นี่ เขาเรียกอะไรเนี่ย <laughs> ลืมแล้ว มอสนะครับ มีมอสอยู่ที่หลังนะครับเพื่อนๆกับแขนนะครับเกาะอยู่ แล้วก็จะมีดอกไม้อยู่ที่หัว ที่ใบไม้ ที่หลัง ที่ตูด เป็นใบบัวที่ใหญ่ขึ้นนะครับเพื่อนๆ นี่ ซิกแพคล้วนๆซิกแพคซิกแพค ดกลักนี่โดนดม โคตรเท่เลยนะครับเพื่อนๆ กินอาหารก่อน นี่โคตรจะเท่เลยนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูดิครับ มีพืชอยู่ข้างบนภูเขาใครจะขึ้นไปเก็บได้ <laughs> ขึ้นไปเก็บได้ก็ฮามากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตัดไปตอนร่างสามเลยนะครับเพื่อนๆ ฉันต้องไปร่างราชาโจรสลัดให้ได้ ราชาโจรสลัด เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมก็ร่างตันร่างสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ร่างสามก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถือว่าเหมือนบักพี่โตเต็มตัวเลยนะคะเพื่อนๆ โคตรเท่ ร่างสามก็จะมีเลือดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย damage สามร้อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำหนัก สี่พันเจ็ดร้อย มั้งนะ จำไม่ผิด ถือว่าเท่มากเลยนะครับ นี่คือการบักพี่โตเต็มตัวเลยนะครับเพื่อนๆ ที่ผมไม่อยากอัพแบบว่าอัพให้มันเป็นร่างอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมจำได้สมมุติถ้ามันมีโอกาสได้ร่างเรืองแสงนะที่ผมไม่อยากอัพก็เพราะว่า อืมก็เพราะว่าก็เพราะว่าอะไรอะ <laughs> ก็เพราะว่ามันวิ่งช้าครับเพื่อนตอนนี้ก็วิ่งช้าอยู่แล้วนะถ้าไปมันร่างสายมันก็คงจะวิ่งช้าเข้าไปกันใหญ่เพราะฉะนั้นผมเลือกที่จะไม่อัพดีกว่านะครับเพื่อนๆผมไม่อัพได้ไหมนะครับเพื่อนๆขอไม่อัพก็แล้วกันนะครับ มาดูร่างสามก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีซิกแพค ตัวโคตรใหญ่ของจริงเลย เป็นแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆถือว่าโคตร เท่โคตรโคตรเท่ของโคตรมหากาพย์ของมหากาพย์มหากาพย์โคตรเท่เลยนะคะเพื่อนๆ ผมขอไม่ขอผมขอไม่อัพก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆจะไม่อัพได้ไหมนะ ก็ขอไม่อัพกันแล้วกันนะครับ อืมเราให้หิมะหยุดตกก่อนตอนนี้ยังตกอยู่ อาราชาโยโฮให้โอกาสกับฉันได้ไหม ถือว่าโคตรเท่เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ คลิปใด <laughs> สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแต่วันนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจในการทำสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วฝากและอย่าลืมฝากกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอให้คอมเมนต์แต่สิ่งดีๆนะครับเพื่อนๆอย่ามาคอมเมนต์ขอตัวละครอะไรของผมนะ <laughs> ผมไม่เอานะแบบนี้ผมไม่เอานะ ผมอาจจะบล็อกทิ้งเลยก็ได้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอเหยื่อ <laughs>